วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โครงการบ้านจัดสรรนาราบายดีเอสตีมอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ นางกุสุมาน พงศิษฐิถาวรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอสันกำแพงในอำเภอสันกำแพงและส่วนราชการได้ร่วมกัน มอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดีที่ถูกรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานฤดูหนาวนางสาวเชียงใหม่ และงานโอท็อปของดีเมืองเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้มีการออกรางวัลไปแล้วนั้น ผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่งได้แก่นางสาวจันทนาหน่อแก้ว ชาวสันกำแพงได้รับบ้านเดี่ยวสองชั้น พร้อมที่ดิน ขนาด ห้าสิบ ตารางวา ซึ่งผู้โชคดีได้ซื้อสลากกาชาดจากอำเภอเสมิงเพียงหนึ่งใบเท่านั้น หลังจากที่เพื่อนร่วมงานได้โทรแจ้งตนว่าถูกฉลากกาชาดก็รู้สึกดีใจ และตื่นเต้นเป็นอย่างมาก รางวัลที่สองได้แก่นางอรุณีสุขเกษมชาวอำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้รับรถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์รีโวพรีรันเนอร์ และรางวัลที่สามได้แก่นายชัยวัฒน์อนันทปัญญสุทธิ์ชาวอำเภอสันป่าตองได้รับรถยนต์โตโยต้ายาริสเอทีฟ ทั้งนี้นางกุสุมานพงศิษฐิถาวรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสามท่านที่ถูกสลากกาชาดในปีนี้พร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันซื้อสลากกาชาดและร่วมกันทำบุญในปีนี้ โดยทางเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ได้จำหน่ายสลากกาชาดทั้งหมดจำนวน สองแสน ใบ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายสลากกาชาดสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ จะนำไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ และผู้ประสบภัยต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน